สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายเด้อครับเด้อเป็นสายเลือดพัฒนาครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่28ครับผมมกราคม2565ครับผม มื้อนี้สิเปิดทั้งเบิด4ตัวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราสิไปสอบถามกับเจ้าของควายครับผม ว่าจะเปิดราคาดีแน่ครับผมไปเลยครับผมไปชมตัวแรกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านวังคูนตำบลกุดสะเทียนอำเภอศรีบุญเรืองครับจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่แหละครับ
ครับผมซื้อมาจากไหนครับผม
บ่าวนุครับ
บ่าวนุเนาะครับเนาะ คนอำเภอศรีบุญเรืองเขานี่ครับผม นี่ครับผมตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ครับผม
มันเป็นสายเลือดไปดาวเหนือครับ
สายเลือดดาวเหนือนะครับเด้อ FC ครับผม
ครับ สายเลือดเพชรอุดร
ควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ไว้สาวครับ
ควายสาวนะครับเนาะนี่นะครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม หัวโหนกโน้นดี
ครับหูหยิก
ครับผม
ไปหูฟันล้ำ
ปลายหูฟอนล้ำด้วยครับเด้อ ครับผมแข้งขาดี เลือกบักเผาไง คอไงคอตันดีครับผม ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ140ครับ
ประมาณเอา
บวกลบ <laughs> ไปเพิ่นมาวัดเอา
ประมาณเด้อครับเด้ออยู่ให้อยู่นะตลับเมียดบ่มี
ครับ ครับ
นี่ครับผม
เลี้ยงธรรมชาติแต่ละเม็ดบ่มี
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อไว้บ้านๆเนาะครับผม เบิ่งบ้านไทยด้วยครับ นี่ครับผมแข้งขาเด้อครับเด้อ เพิ่นอยู่ให้อยู่นาครับผมบ่ได้อาบน้ำเลยครับผม นี่นะครับเดิมๆครับ ควายตัวนี้บ่เคยได้ลูกมาจากเทียบบ่ครับนี่
บ่ทันได้ลูกจักเที่ยครับ
สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้145,000ครับต่อรองได้
145,000
ครับผม
ราคาเขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
เอาเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
092
092
967
967
6988
6988เนาะครับเนาะกิ่งกลางสอบถามเบานุได้
ครับผม ครับ
บ้านแล้วยังบ้านนึงก็
บ้านวังคูนครับ
บ้านวังคูน
ครับ
บ่แม่นวังเขียนนะครับวังคูนครับผม
ตำบลกุดสะเทียนครับ
ตำบลกุดสะเทียนอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู
ครับ
นี่นะครับเด้อมีซื้อไปแม่นี่
ไอ้ชื่อว่าดาวกระจายครับ
ดาวกระจายครับผม
ครับ
นี่นะครับ FC ครับผมผู้ใดสนใจครับผมกิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ
ครับ
ราคานี่เขาก็ต่อรองกันได้ครับผม
ครับ
นี่นะครับ FC ครับผม มื้อนี้เปิดจากตัวก็ครับ
เปิด4ตัวครับ
เปิด4ตัวนะครับเด้อเอาโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
นี่นะครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้น้องดาวกระจาย นี่ครับผม สูงยาวเขาดีครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับผม ตัวต่อไปนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
นี่ครับผม FC ครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่สองได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
ครับผมได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเนาะอยู่ในท้องนี่สถานะตอนนี้ท้องว่างบ่ครับนี่
ท้องว่างพร้อมผสมครับ
ครับเบิ้งหางเลยครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับเลี้ยงหางนี่ยาวเป็นพั่ว
หางไง
เงาหางไง FC ครับผม เบิ้งครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ โอ้ยบันไทยไงเงาหางไงยาวเป็นพั่วครับผม
ขาไง
แข้งขาดี
หน้าเขาสวย
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับผมตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน คันแม่นเพิ่นอาบน้ำมันก็สิสุดยอดกว่านี้แล้วครับผมมันอยู่ไฮ่อยู่นะ
ครับน้ำบ่ได้อาบ
น้ำก็บ่ไหลแข้งขาดีนะครับเด้อ เพิ่นนะครับผมแข้งขาไงยกหน้าตรงนี้ครับนี่ครับผม
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับผมเอิกบักพร้าวไง
ไหลหนากว้าง
เขาเปิดดีครับผม ยาวดี ผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ แม่นี่ชื่อว่าแม่หยังเกาะ
แม่ดอกฟ้า
แม่ดอกฟ้า
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อแม่ดอกฟ้าได้ลูกมาตัวหนึงเลยครับผมสถานะตอนนี้คือท้องว่างครับผม เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
เลี้ยงง่ายครับกินเก่ง
นี่ครับผมอยู่ไฮ่อยู่นา
เชื่อง
นี่ครับผมมื้อนี้เฮามา บ้านวังคุณนะครับเด้อ FC ครับผม นี่นะครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ชัดเจนครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ คอว่างถุงน่องขาวเด้อครับเด้อเอิกบักพร้าวไงแข้งขาดี ราคาแม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
135,000ครับ
135,000ราคาต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อแม่ดอกฟ้า นี่ครับผมอย่าตื่นลูกละนี่นะครับผม จับได้แต่เจ้าของควายเด้อครับเด้อตื่น
ฟังจับได้อยู่ <laughs> ตื่นกล้องครับ
ตื่นกล่องบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับนี่
092
092
967
967
6988
6988นี่ครับผมบ่าวนุเด้อครับเด้อโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเด้อครับ ความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ138นี่แหละครับ
ประมาณ138เด้อครับ FC เด้อมาเบิ่งเอาครับผม
ครับ
บ่ผิดหวังนะครับแม่นี่ เอาครับผมไปชมแม่ลูกเด้อครับ นี่นะครับผมโคมต่อไปนี่ เป็นลูกผู้เด้อครับเด้อตัวนี้ นี่ครับผมลูกเลี้ยงอุ้ยครับผม ลูกตัวผู้
ครับ
นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้ออันนี้แม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่กะ เป็นสายเลือดพัฒนาครับผม
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ มีเบิดแล้วครับ ขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ครับขาดน้ำเลี้ยง
ความสูงบ่หลายครับผมความสูงอ่ะ ประมาณนะครับ
136เนาะ
ฮะ
136
ประมาณเท่านั้นครับประมาณ136 ควายจะขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับเด้อบ้านไทยครับผมเปิดดี
136 7
แต่ว่าคันมีหญ้าดีๆครับผม บ่ผิดหวังเด้อครับเด้อ แข้งขาดีครับ สำหรับผู้ใดทุนหน่อย เอาไปพัฒนาเอาครับผม ตัวนี้ลูกตัวผู้ ลูกชายพ่อคุ้มฝูงมาครับ
ครับ ลูกชายพ่อคุ้มฝูงครับ
นี่เด้อครับเด้อ เอฟซี ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตา คมนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ 80,000 ครับ
80,000
ครับ
ราคานี่เฮาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
80,000 บาทเด้อครับเด้อ เบิ่งครับผม แข้งขาลูกดีครับผม
ให้ลูกดี
ครับผม ให้ลูกดีเด้อครับเด้อ เอฟซี ครับผม ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้อยู่บ้านวังคูน ตำบลกุดสะเทียน
อำเภอศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรือง ตำบลกุดสะเทียนเนาะ จังหวัดหนองบัวลำภู นี่นะครับเด้อ เอฟซี ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ 80,000 นี่ต่อรองได้
ครับ 80,000 ต่อรอง
แม่ลูกลูกผู้เด้อครับเด้อ
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้ไปพัฒนาหรือว่าไปเลี้ยงครับผม เบิดเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่แหละครับผม ข้าสั้นกับเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามบ่าวโจนี่นะครับเด้อ จะหาคลิปใหม่ๆมาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ